Kubota kx155-3sz สภาพดีเก่าญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทย มีใบอินวอยกับใบแจ้งจำหน่าย เครื่องดีเซล4สูบ แรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น ชั่วโมงทำงานน้อย แทรคเหล็ก มีใบมีดดัน มีลายหัวแยกเทียบเท่า pc60 เก็บงานทำสีใหม่เรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 375,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 0843338588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชันใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ